มาทำแกงเผ็ด ผักกะออมกันค่ะ แกงกะทินะคะ ผักกะออมกับปลา มีใครรู้จักไหม ใส่ขมิ้นขาวนิดหน่อย แต่คนที่เป็นคนนครนายกโดยเฉพาะอำเภอบ้านนานี่น่าจะรู้จักหมดนะคะ เพราะผักกะออมนี่ เป็นอะไรที่ชอบ กันแทบจะทุกบ้าน ถ้าเป็นคนดีรู้หน่อยนะคะ ถ้าเด็กๆก็ไม่แน่ใจ แต่อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ เราจะผัดพริกให้หอมนะคะ จะเคี่ยวพริกให้หอม ขมิ้นขาวนี่ค่อนข้างจะสุกยากกว่าปลานะคะ ก็เลยใส่ไปก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดใส่ปลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวปลาจะเละ ใครจะกินรสชาติไหนก็ปรุงได้เลยนะคะ ปรุงรอไว้ได้เลย เดี๋ยวนี้มะพร้าวมันแพงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีใครเอามาขายนะคะแม่ค้ารถก็ แม่อ้วนออกไปตลาดไม่สะดวกนะคะต้องซื้อกับข้าวรถพุ่มพวงก็เลย ต้องซื้อมะพร้าวกะทิเอกะทิกล่องไปโดยปริยาย เดี๋ยวเราก็รอให้ อันนี้เดือดสักครู่นะคะจะได้ใส่ปลานะคะ โอ้ยลืมเปิดกล้อง ตายแล้วตายแล้ว เปิดตอนเสร็จพอดี นี่นะคะ แกงปลาดุก ใส่ใบกะออมหอมอบอวน เดี๋ยววันหน้าจะแกงให้ดูใหม่นะคะ ขอโทษ ลืมเปิดกล้องซะแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ มากินข้าวด้วยกันอร่อยอร่อย